หวานมาก โบชญาดา เปิดภาพน่ารักเล่าพรหมลิขิตสามีแอบมองมาตั้งแต่หมู่สอง ดีกรีหวานไม่มีแผ่ว โบชญาดา เปิดภาพน่ารักเล่าพรหมลิขิต แบงค์กฤชพล สามีสุดที่รัก แอบมองมาตั้งแต่หมู่สอง เป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาที่มีมุมหวานหวานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่เสมอ สำหรับแบงค์กฤชพล และ โบชญาดา ที่ไม่ว่าจะเป็นโอกาสพิเศษหรือวันธรรมดาทั้งคู่ก็มักจะควงแขนกันไปดินเนอร์คอยเติมหวาน และมีภาพน่ารักๆมาฝากให้ได้ชมอยู่ตลอด อย่างล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา โบชญาดา ก็ได้เปิดโพสต์อวดความน่ารักของทั้งคู่ขณะที่กำลังนั่งจับมือ มองตากันหวานฉ่ำลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นเล่าเรื่องราวความรักดังพรหมลิขิตเอาไว้ว่า ไหนบอกว่าแอบมองตั้งแต่อยู่หมู่สองเซนโยเซฟคอนแวนต์แล้วทำไมเพิ่งมาจีบตอนนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโบแบงค์ happy day เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโบอานแบงค์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโบชายาดาท่ามกลางเหล่าแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักของทั้งคู่กันยกใหญ่